โอเคครับ ตอนนี้ผมกำลังผมขนของมาแล้วส่วนหนึ่งครับไปไว้ใต้ต้นสะเดาครับผม ก็เลยเมื่อกี้ที่บอกว่าจะให้ดู สภาพก็เดี๋ยวคง อาจจะกลับมาเคลียร์เคลียร์ ใช้จอบถากหญ้านิดหน่อยให้มันโล่งๆครับผมก็เลยเคลียร์เคลียร์ไปนิดหน่อยละ ก็เหมือนที่ผมบอกครับต้นที่ผมบอกว่าให้ให้ดู อย่าง มะม่วงเนี้ยผมก็ ลองติดไว้แค่ลูกเดียวครับไม่ได้สวยอะไร แค่อยากรู้เฉยๆครับว่ามันจะอะไรยังไงหรือเปล่า ต้นกล้วย เล็บมือนางก็ หยุดหยุดยังดีอยู่ครับผมบางต้นก็โตบางต้นก็แกร่นครับ ดูคร่าวๆครับผม ประมาณนี้เมื่อกี้ เดินมาเนี่ยครับผมก็ เอามือถอนๆเคลียร์ๆหญ้า ไปบ้างละบางส่วนก็คือเนี่ยครับ ที่ผมบอก กิ่งไผ่มันค่อนข้างจะอันนี้ นิดนึง แต่เนี่ยครับ ดีใจตรงนี้ว่าโอเคมีหน่อ มีหน่อตรงนี้หน่อนะครับ หน่อตรงนี้ อีกหน่อหนึ่งครับผม แต่ปลวกเยอะครับ ไม่รู้มันจะเป็นผลดีกับผมหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม แต่ดินค่อนข้าง ค่อนข้างจะ ดีครับดีครับรากโอ้สามหน่อเลยครับผม นี่ครับ อีกหน่อหนึ่ง สรุปต้นนี้มีสามหน่อครับ แต่ผมคง คงเช็คไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงมีอะไรบ้าง ก็ให้ดูคร่าวๆครับว่าโอเคอย่างน้อย ตรงนี้ก็มี ผลผลิตให้ผม ได้เห็นครับผมหวังว่าคราวหน้าอาจจะได้ตัดเอากลับบ้านครับแต่ว่าคงยังไม่ได้ตัดหรอกครับผมจะปล่อยไว้อีกลำหนึ่งก่อน ให้ได้ขึ้นอีกลำหนึ่งครับ แต่ว่า มันค่อนข้างจะ โน้มเอียงไปทางนี้สักหน่อยหนึ่ง ดัดก็คง ไม่ได้แล้วครับ โอเคผลผลิตอ่านี่คือตัวอย่างตัวแรกแล้วก็ตรงนี้มะม่วงที่ผมบอกครับ เหมือนยอดมันจะไม่ไหม้ยังไงไม่รู้ครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม ผมไม่รู้ว่า ขาดน้ำหรือ ขาดอะไร ก็คงอาจจะเอาจอบเอาอะไรมาขุด ทำใส่ปุ๋ยให้ให้หน่อยหนึ่งครับผมแล้วก็มา ยอดเอ็มมะม่วงที่ผมบอกครับเนี่ยครับติดติดเอาไว้แค่สองลูก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหักหรือเปล่าหรือว่าจะรอดไหมหรือว่าจะดีอะไรก็ไม่ไม่ดี กล้วยตรงนี้ก็มีอยู่เนี่ยครับเพิ่มมาหนึ่งเครือ เดี๋ยวคงจะเอา ตัดปีออกครับ นี่เครือที่สองครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเดินไล่ๆไปเรื่อยๆ มะพร้าวก็ยังอยู่ดีครับ อาจจะต้องมาเคลียร์ๆนิดๆหน่อยๆครับผม ไผ่ตรงนี้คือเดี๋ยวให้น้ำมันแห้ง หรือว่าอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ คงยังไม่ได้ทำอะไรครับฝั่งนี้ แล้วก็ ตรงนี้ ก็ตรงนี้มีเพิ่มมาอีกหนึ่งหน่อครับ ตรงนี้ใหญ่แล้วครับ ก็เดี๋ยวจะปล่อยให้เป็นลำ ตรงนี้ผม ไม่ได้ แน่ใจว่าจะมีอีกเยอะหรือเปล่า แต่ตรงนี้ดินค่อนข้างแฉะครับ ถ้าคือเหมือนประมาณว่านะ ดินผมมันเอียงมาสโลปทางฝั่งนี้ครับ น้ำมันเลยลง แล้วก็เหมือนประมาณว่ามัน ค่อนข้างจะแฉะครับ รากบางตัวก็เลยน่าจะเน่าครับ อย่างที่ที่เห็นก็คือ กล้วยครับ ไปแล้วครับ ผมก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงครับ ก็เลยต้องปล่อยครับผม เดี๋ยวว่ากันครับ ก็อื่นๆก็ ยังโอเคครับผม ยังไม่มีอะไร ใบไหม้บ้างอะไรไหม้บ้างก็ว่ากันครับ ไผ่ต้นนี้ ติดหรือเปล่า ยังไงก็ ดินข้างข้างล่างค่อนข้าง ยังชุ่มชื้นอยู่ครับ ก็รอดูกันอีกอีกทีหนึ่งครับผม อาจจะ ใส่ผงใส่ปุ๋ยนิดๆหน่อยๆครับ ค่อยว่ากันครับผม ส่วน ไผ่ตรงนี้ ก็ รอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าจะมีหน่อแทงมาหรือเปล่าครับ ผมก็คงเคลียร์คงอะไรไปเรื่อยครับ ใส่ผงใส่ปุ๋ย ตามภาษาครับ เอามือแหวกๆเลาะๆดูเดี๋ยวก็รู้ครับว่ามี หรือเปล่า ไม่มีก็เดี๋ยวผม ก็ใส่ปุ๋ยบำรุงราดลงรดน้ำอะไรไปเรื่อยครับผม ตรงที่ผมใช้ หลบแดดบ่อยๆอีกต้นหนึ่งครับผม ตรงนี้ก็ โอเคครับมีขึ้นมาแล้วหน่อหนึ่งตรงนี้ ก็คือหน่อคราวที่แล้วนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ถ่ายให้ดู เนี่ยครับอาจจะต้องตัดแต่งกิ่งนิดนึง ก็อุปกรณ์ อะไรของผมก็ตรงนี้ก็คง อันนี้แหละครับ โอ้โหรากค่อนข้างเยอะ โอเคก็เดี๋ยวมันมีประมาณนี้แหละครับ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง อ่าโอเคครับ เห็นหัวมา ค่อนข้างที่จะโอเคครับ ตอนนี้สังเกตจากสายตากล้องอาจจะไม่เห็นครับผม ตรงนี้หนึ่งหัวครับผม ตรงนี้ หนึ่งหัวครับ แล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งหัวครับผม แต่ดินมันค่อนข้าง จะแน่นหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวค่อยว่ากัน เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ ผลผลิตผมก็ โอเคครับ ไผ่ใช้ได้อยู่ แต่มีต้นนี้ ต้นนี้จะเหมือนต้น ต้นฝั่งนู้นครับ ต้องรอดูอีกว่าจะติดหรือเปล่า แต่ยังไม่ตายครับ ต้นอื่นก็ยังไม่ค่อยมีอะไรครับผม แล้วก็ผมมาดูไผ่ อีกมุมหนึ่งที่อยู่ด้านนี้ อย่างน้อยก็มีต้นต้นแม่ หนึ่งต้นครับ ที่เหลือ ต้องมาลุ้นดูครับผมว่า ข้างๆจะเกิดไหม ยังไม่มีอะไรครับ ก็อาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับผม ดู มุมกล้องมุมกล้องผมผมไม่ได้ อย่างที่ว่าผมถ่ายเป็น เขาเรียกว่าอะไร ว่าทำว่าอะไรจริงๆนะครับ โอเคครับ สรุปก็มีประมาณนี้ครับ มีหน่อแทงมาให้ดู บ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเมื่อกี้ที่ผมพูดไปเมื่อเช้าว่าฝนอาจจะไม่ตกจริงๆอาจจะตกครับ ตรงนี้เป็น แฉะๆครับ ตรงนี้ก็แฉะครับผม คืออาจจะตกอยู่ครับ แต่ ตกช่วงไหนผมไม่ทราบครับผม แล้วก็วันนี้กล้วยผมจะได้ไหม ก็เดินมาดูๆกันครับ โอ้ ตรงนี้ก็แฉะครับ ดินค่อนข้างสโลปลงมาเลยครับ ยาวถึงร่องนู้นเลย ขนุนต้นนี้ก็ โอเคครับ ส่วน กำลังจะมาดูต้นกล้วย ว่า มีอะไรบ้างไหม ก็คราวที่แล้วตัดหญ้าไปก็อย่างที่บอกครับ หญ้าค่อนข้าง ที่จะ เยอะพอสมควร ตัดยังไงก็คงไม่หมดครับ โอเค เนี่ยครับที่ผมบอกว่ามัน มันแกรนครับ แกรนมาก ก็ค้ำๆไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกต้นนี้ อาจจะได้ครับผม เครือนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงครับผม เดี๋ยวค่อย มา อีกทีนึง ค่อนข้างลูกจะเล็กครับ แต่ว่า คงอาจจะต้องตัดเครือทิ้ง เอ้ยตัดต้นทิ้งครับ หลังจากอันนี้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็อีกหนึ่งเครือครับ แต่คราวนี้อาจจะได้เครือเครือเล็กหน่อย มีอยู่ประมาณสี่หวีครับ เดี๋ยวคงตัดออกครับ แล้วก็นี่อีกเครือหนึ่ง สรุปวันนี้ผมอาจจะได้หนึ่งกล้วยอีกหนึ่งเครือกลับบ้านครับผม พร้อมทั้ง ดงข่าภารกิจถัดไปครับผม โอเค ผมใช้เวลาในการสรุปให้ให้ฟังประมาณคร่าวๆสิบนาทีครับ ส่วนต้นกล้วยกับต้นอะไรฝั่งนี้ก็ยังยังยังดีอยู่ ยังมีอะไรประมาณนี้อยู่ครับ หญ้าถือยังถือว่าไม่ ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม โอเคครับ คลิปที่สองนี่ก็คือสรุปให้ดูว่าโอเค สิ่งที่ปลูกไปว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้างยังไง โอเคครับ เดี๋ยวคลิปที่สามเนี่ยผมจะทำการขุดข่าตรงนี้ จะเคลียร์ตรงนี้ให้มันสะอาดโล่งๆครับ ลองดูกันครับว่าจะได้เยอะไหม จะแก่หรือจะอ่อนยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม โอเคครับ เดี๋ยวติดตามรับชมกันครับผม ขอพักสักครู่หนึ่งครับผม